อะไรนะฮะ
มีอะไรให้ทำอีกไหม
หมดแล้ว
พอแล้วนะ จะทำอะไร
แต่ปกติจะเหมือนมีอะไรนะทำไมนะอะไร
อีน้องสาวอีน้องสาว
ตรงนี้มีอะไรทำอีกไหมคะ
อ่า
พอละทำอะไรอ่ะ
พอละ
จะทำอะไรดีอะเราอยากทำอะไรอ่ะตอนนี้เรา
ไม่เคยเห็นแบบว่ามีเด็กๆก็มาเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้มีไหม
วันนี้ไม่มีเด็ก
เออวันนี้ไม่มีเด็ก
ไงดีอะ
อันนี้กรงอะไรคะ
ไดโนเสาร์
กรงความตาย
ไดโนเสาร์แม่เข้าไปเร็ว กรงอะไรคะกรงไดโนเสาร์ไปเข้าไปเข้าไป
พวกนี้เนี่ยตอนนี้ก็
อุ้ยอะไร
แอบตัวละประมาณบางชนิดก็ สองร้อย สามร้อยต่อตัวอย่างเงี้ย ครับพวกเป็นไอโซพอดอะไรเงี้ย
เอาไปเขาเอาไปเขาซื้อเอาไปทำอะไร
กลมๆ
อะไรคือไอโซพอด
เนี่ยครับตัว
เป็นแมลงชนิดหนึ่ง
กลมๆเหมือนใน
โอ้ย แม่ แม่ แม่ไปแล้ว
นี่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 ข้างล่างเปิดออกมาเปิดออกมาอยู่ข้างล่างแม่ออกมานั่นนั่น
กลัวเหยียบกูกลัวเหยียบไม่กล้าเดิน
อ๋อใบไม้ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับที่ฟาร์มเนี่ยทำมาแล้วประมาณแปดปี
โอ้ แล้วเป็นลุงมาตั้งแต่ปีที่แปดเลยเหรอคะหรือว่าตอนแรก
ปีแรกเลย
ฟาร์มน้องลีก่อนฟาร์มน้องลี
ลี
เออฟาร์มปีที่สองคือพี่ลี
ค่อยๆไล่ไป
ปีที่แปดเป็นฟาร์มลุงลีปีที่เก้าเป็นฟาร์มหญิงลีแล้วนะ
ออกไป คือไม่รับใครคือใครมาปุ๊บออกไป
ฟาร์มหญิงลีเลยนะ
แล้วมาก็จะไม่เห็นเลยตรงนี้เพราะมันจะกลายเป็นฟาร์มทิพย์
มีเยาวรุ่นเยอะไหมคะในฟาร์ม
ไปรุ่นเยอะนะฮะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเครื่องทำปุ๋ยอย่างนี้เหรอฮะ
มันทำงานยังไงเครื่องนี้มัน
มันก็จะ ให้ความร้อนก่อนทำให้มันแห้ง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 พอปั่นเติมอากาศจุลินทรีย์ที่เป็นผงผงรอบๆมันโตก็เข้าไปกิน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 พรุ่งนี้เช้าคิดว่าอาจจะมีหายไปหมด
เฮ้ย
เปลือกแตงโมเนี่ยฮะก็คือพรุ่งนี้เช้าหายไปเลย
ไม่ใช่ค่ะของในร้านนี่แหละค่ะ เพราะว่า
พวกมึง
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าพวกมึงมาเนี่ยของในร้านน่าจะหาย
เนี่ยอีปอนไปอยู่ข้างหน้าเลยเร็วให้ให้ให้จับสายตาไม่ถูกว่าใครไปอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับไอ้เจ้าจูเนี่ยบางวันผมตื่นสาย
ฮะ
อึกองไว้ตรงนู้น
ค่ะ
ผมก็ใส่ถังนี้เลย
อ๋อก็ใส่ได้เหมือนกันเหรอ
ใช่แมวอึแมวอึหมา
หมายถึงอึหรือแมนจูคะ
อึอึจู
ไม่อย่างเวลาเราเก็บอึอึสุนัขที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ทิชชู่หยำมา
แล้วก็โยนไปเลย
ทิชชู่ก็ใส่ลงไปได้
ทิชชู่ด้วยเวลาผมเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าทิชชู่เช็ดเหลือเนี่ยผมโยนลงนี้หมด
อีอีก่อน
มันก็จะเป็นเนื้ออีกแบบ
เราล้างเครื่องสำอางเนี่ยเรามีสำลีเนี่ย
สำลี
ใส่ได้ไหม
สำลีไม่ได้ค่ะสำลีมีส่วนผสมของพลาสติกอยู่มันไม่สามารถย่อยสลายได้ค่ะต้องส่งไป
อ๋อ
non recycle อย่างเดียวค่ะ
non recycle
แล้วก็เนี่ยครับลืมไอเนี่ยไว้ในนี้ประจำเลย
อ๋อแล้วก็ย่อยไปตลอดเลย
ซื้อใหม่ทุกวันซื้อใหม่ทุกวัน
อันนี้อันนี้ครับอันที่สามร้อยห้าสิบแปดแล้วเพราะว่ามันย่อยหมด
เหมือนเหมือนลุงลีสามารถเอาอะไรก็ได้ที่อยากจะเอามา
นี่ไงเลี้ยงปูค่ะ
เนี่ยดูดิ
นี่ซ้อมซ้อมครับซ้อม
ปูทะเลอ่ะ
เลี้ยงปูค่ะ
ช่วงแรกมีเต็มบ่อเลยพอตอนสงกรานต์ ทำปูไข่ดองหมดละ
โห นึกว่าจะตายนึกว่าจะอะไรตอนแรกมีเต็มบ่อค่ะ
อ่า
ช่วงสงกรานต์ค่ะโอ้โหมันตายหมดเลยเหรอคะอืมเอามาทำปูไข่ดอง
อ่า
เทยเที่ยวไทย